ที่ใดที่เห็นความประทับใจ เราอยากให้พวกเขาบันทึกไว้เต็มสองตา ที่ใดได้ยินเสียงแห่งความสุข เราอยากให้พวกเขาได้สัมผัสไว้เต็มสองหู ที่ใดเปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์อันคุ้มค่า เราอยากให้พวกเขาได้ไปเก็บความทรงจำไว้เต็มหัวใจ บนเส้นทางนี้ ไม่ว่าจะต่างถิ่น ต่างสำเนียง หรือต่างวัฒนธรรม เราให้ความสำคัญพาคนไทยทุกคน ไปเติมเต็มประสบการณ์เพื่อความสุขที่เท่าเทียมกันของทุกๆคน เพราะไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่เป็นการขับเคลื่อนด้วยหัวใจของพวกเรา ที่จะพาคนไทยทุกคนไปสู่ทุกจุดหมายปลายทาง การรถไฟแห่งประเทศไทย